ถ้าขายได้ป้ากันยกให้ไอ้เปิ้ลไอ้เปิ้ลมันจะติดต่อมาซะแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พล ฅนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยคลิปนี้ผมอยู่ที่บ้านหาดงิ้วหมู่ที่สี่ตำบลหาดงิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผมจะพาทุกคนมาดูรถไถคูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด รถบ้านๆอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับรถบ้านๆนี่ฮะนี่คือบริเวณบ้านแล้วก็บริเวณที่รถจอดอยู่นะครับนี่คือรถชาวบ้าน L สี่เจ็ดศูนย์แปด ปีห้าเจ็ดนะครับเล่มทะเบียนพร้อมแต่ว่าตอนนี้เล่มอยู่ที่ แนนของ ในในตำบลนะครับเป็นแนนของตำบลไม่ใช่อ่าแนนแบบที่อันนี้คือแนนเนี่ยง่ายๆคือที่คุณป้าเขาจะขายเนี่ยก็คือเพื่อที่จะเอาเงินไปปิดไฟแนนซ์นะครับทุกคน ป้าคุณป้าจะเอาเงินไปปิดไฟแนนซ์ก็เลย ต้องการที่จะขายเป็นรถบ้านๆแต่ใจจริงก็คุณป้าก็ไม่อยากจะขายหรอกนะแต่แต่จำเป็นต้องเอาไปปิดไฟแนนซ์ถ้าใครที่อยากสนใจรถบ้านจริงๆนะครับมาดูได้เลยนะครับ เป็นรถของ อ่าคุณลุงสวนะหรือว่าผู้สูงอายุนี่แหละรถสภาพดีมากเลยนะครับทุกคนสภาพดีมากยางนี้เปลี่ยนไป ล้อหน้าเปลี่ยนไปหนึ่งครั้งแต่ว่ายางหลังนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับมาดูรถได้เลยนะครับว่าจะถูกใจหรือเปล่ามีอุปกรณ์สามชิ้นนะครับเป็นใบด้านหน้าแล้วก็ผานพวนผานพวนนี่เป็นของ ซี เอ็ม ที แล้วก็โรตารี่เป็นของตราช้าง ลุงตราช้างนี่ความยาวเท่าไหร่หนึ่งหกสี่หรือหนึ่งหกสาม ตัวโรตารี่อะ โรตารี่เป็นโรตารี่หนึ่งแปดสองนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตร ก็มาดูกันได้ครับทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันนะฮะถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับทุกคนไปกันเลยครับ
เออเฮ้อ ถอยหลังไปแกถอยหลังไป ถอยหลังถอยหลัง
ยางนี่เคยเปลี่ยนก่อนเนี่ย
ยางหลังยังไม่เปลี่ยนยางหน้าเปลี่ยนไป
เอ่อยางหน้าเปลี่ยนไปรอบหนึ่งแล้วแต่ยางหลังนี่ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยตั้งแต่ซื้อมา
ยางยางยาง
รถปีอย่างเนี้ย ซื้อมาปีอย่างเหมือนยัง
ห้าเจ็ดเหรอ
ปีห้าเจ็ด นะฮะน่าจะ สี่เจ็ด
ตั้งแต่
เอ่อห้าหก
ตั้งแต่ป้าอยู่กรุงเทพพุเราพอนั่งรถหลังคามันอย่าถอยไปนะ
ปีห้าหก
ห้าหกห้าเจ็ดนะ
ห้าเจ็ดมันจะเป็น เอส พี อ่ะ อ่าห้าเจ็ด ห้าหกห้าเจ็ด
รถหลังคามันถ้าถอย
นี่ครับทุกคน ผานนี่ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยเนาะ
บ้า ใครดีใช่รถใครได้ใช่ไปไหนรถ
เดิมๆนะเดิม
นั้น
ๆรถของคนแก่ฮะทุกคน เจ้าของลุงกับเจ้าของ นี่ป้าเจ้าของเขา เพื่อแกจะขายเพราะว่าต้องการเงินไป ใช้หนี้ธกสหนึ่งแสน ฟังเสียงอะนิ่มนะ เดี๋ยวผมจะลอง ให้ทุกคนดูเอ่อ นี่ก่อน โหแน่นนะเนี่ยแน่น ลูกหมากก็แน่นเลยนะ โอ้โหเนี่ยโยกไม่ไปเลยนะ
โยกไปเถอะนั่งโยกแพ้
โยกไม่ไปเลยไหม อ่ะลองลองโยกเลย นะ ลูกปืนไม่แตกนะอืม อืม ลูกปืนไม่แตกมีลูกหมากหลวมนิดเดียว อ่าที่ว่ายกแยกนี่คือลูกลูกหมากตัวนี้นิดเดียวแต่ว่าลูกปืนนี้ไม่แตก ลูกปืนไม่แตกลูกหมาก นิดเดียว เดิมๆแล้วไม่เคย ไม่เคยตัดท่อน ไม่เคยเปลี่ยนคลัส ไม่เคยซ่อมเลยตัวเนาะ
มีเปลี่ยนอยู่แค่นั้นแหละ
อ๋อคือคือว่าหมายถึงว่าพวกโครงพวกเที่ยงเนี่ยไม่เคยซ่อมเลย ไม่เคยนี่เลยไม่เคยตัดท่อน มีแต่เปลี่ยนยาง
มันมันบอกให้ได้ใช้งาน
อ๋อ
ทำแต่นะตัวเอง
ทำแต่นาตัวเองไม่เคยรับจ้างเลยเนาะ
ว่าฮับแดนนิดๆหน่อยๆ
อ๋อ
ปีละห้าพันหกพัน
หลังคากลมนะครับ
อย่างนี้ก็เป็นหมื่น แค่นั้นแหละ
แล้วก็โรตารี่อะ โรตารี่ก็ตาช้างนะฮะทุกคน โรตารี่ตาช้าง โอ้โหในป่าเลย โอ้โรตารี่ตาช้าง โอ้โรตารี่นี่ก็ยังใช้ได้ดีอยู่เลยครับทุกคน ใบมีดก็ ก็สึกนิดหน่อยแต่ว่าตัวโครงรอบนอกนี่คือโอเคเลยอะนะโอเคเลย อืม โอเคเลย
จักรยานแต่ว่าขายจักรยานไปสองพัน
เนี่ยรถปีทะเบียนทะเบียนขาดก็บ่ขาดเนาะทะเบียนต่อเรื่อยกะ
ไม่ใช่มันต่อเลยนี่หมดแค่ตอนนี้
อ๋อ
มันอยู่บ้านโกยอน
อ๋อก็คือเล่มอยู่ไฟแนนซ์
อืม
อ๋อเล่มอยู่ไฟแนนซ์
อืม บ้านโกยอนนี่แหละมีเงินแสนไปให้เขาเขาก็ให้มาละ
อ๋อมีเงินแสนเอาไปให้เขาเขาก็เอาเล่มออกมา อืม สี่เจ็ดศูนย์แปดดูไมล์ชั่วโมงก่อนทุกคน ชั่วโมงนี่ก็ สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดชั่วโมง ดูไอก่อน ไอนะ แต่ไม่เคยไม่เคยล้างนะครับไม่เคยล้างรถคนแก่ไม่เคยล้าง ลองลองเปิดไอ้หลังคาขึ้นหน่อยเปิดหน้าเปิดกระโปรงหน้าด้วย เปิดกระโปรงหน้าขึ้นไป เอออ่ะงั้นงั้นพูดเลย โอเคอ่ะ โอ้ โอ้ดังดี ปกติครับทุกคน ดูไอ โอ้ ไอที่นี่ก็แสดงว่าไม่เคยเอาน้ำฉีดเลยตลอดนะ ฮะ ตัวเนี้ย ฮะ เทดูกันเนาะ
ติดเลยแต่
อืม
ไอ้ติด นี่ก็บ่ได้ของจะเข้ามาของโมนี่
ปล่อยเข้ามาของไอ้นี่ว่าผมจะดูว่ามันมีไอก่อนแต่มันมีไอฟังเสียงฟังเสียงเครื่องมันนิ่มมากเลยอ่ะ
ติดแต่น้ำติดบักได้บ่ได้
โอ้เครื่องนิ่มเลยแล้วก็เหยียบขึ้นด้วยทุกคน
ฮะ
เออมันน่าจะน้ำมันมันน่าจะกระชอกแล้วก็ไหลมาตามมันมาตามสายแล้วเลยทำให้เวลาฝุ่นมันไปเกาะนะทุกคน ผมจะเอ่อ ผมจะดูตัวเนี้ย ผมจะผมจะดูไอมันมีไอก่อนลุง ลุงเอาได้ไอไอไอได้ก่อน เปิดฝา
ต้องแก้นอก
ไม่ต้องแก้ก็ได้แต่ว่าอาเนี่ยดูไอ ว่ามันมีไอก่อน เออเวลาเขาดูเขาดูไอ มันเปื้อนอ่ะนะ ปึ๊บ เออเอาได้แล้วครับทุกคน อ่ะ ดูว่าไอมีไอไหม ไม่มีนะครับไม่มีไม่มี
โอ้
ไม่มีไอ
นี่อันนี้มันมันฮ้อนกับบ่ได้ติดมันเย็นกับบ่ได้ติดบ่ได้
อ๋อ ไอไม่มีครับก็แค่ฟังเสียงเครื่องนี่ก็รู้ว่านิ่ม เนี่ยทุกคน โอ้ นี่ฮะถ้าใคร อยากจะมองดูรถบ้านๆนะครับ อยากจะดูรถบ้านๆมาดูที่นี่เลยครับลุงทุกคน เดิมๆแล้วยางหลังนี่ก็ตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดอันนี้ก็ปีหกห้าแล้ว แปดปีแล้วครับ แปดปีแล้วรถคันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนยางหลังนะครับ เป็นรถชาวบ้าน นี่รถชาวบ้าน ที่แกขายแกใจจริงแกก็ไม่อยากขายนะแต่ก็ว่าแกก็จะขายเพื่อที่จะเอาเงินไปปิดไฟแนนซ์หนึ่งแสน ผานนี่เป็น ผานหลังนี่เป็นผานอ่า ไม่ใช่ตราช้างนะเป็นผานของ ซี เอ็ม ที หรือเปล่า ผาน C ผ่าน ซี เอ็ม ที ผ่านผ่านผ่านเป็นผ่าน ซี เอ็ม ที แต่โรตารี่เป็นโรตารี่ตาช้าง ใบด้านหน้าตาช้าง ไฟนี่ติดตลอดติดทุกอย่างเนาะไฟเนาะ
ติดไป
อืม
มัน
เลยดูช่วงหลัง ยังไม่ผุนะครับเพราะว่าแกก็ไม่ได้ไปรับจ้างมากมายอะไร
ถ้าบ่ได้ ใส่น้ำมันน้ำมัน
ดูเดิมๆเลยอะ
ที่ที่วิ่งหลายๆนี่คือนาอยู่ห้วยปอบ
ใส่ก็
อ๋อหน้าโยไกลวิ่งไกล
นะ
เออวิ่งไป
โอ้
ไถแล้วก็วิ่งกลับเนี่ย
อ๋อระยะทางโอ้โหจากนี้จะไปห้วยปอบก็แบบยี่สิบปลายปุ่น
เทวาแล้ววะ
พูดวะประมาณนั้นกิโลเออ
เหรอห้วยปอบวังดินนี่นะ
โอ้
เออ
ที่บ้านหลังเดียวต้นน้ำสานั้นนะทางมีผ่าน
อ๋อ
คนถังสิบหกอะ
อืม
คุณจักเหรอ
บ่ฮู้จักนะถ้าถ้าบ่บ่บ่เจอบ่ฮู้จักอ่ะฝั่งที่ผม
ผมจักซื้ออยู่หลังป้อมตำรวจท่านเนาะถังสิบหกหลังหลังป้อมตำรวจ
อืม
ได้ผัวสมุทรสาครแล้วมาปลูกบ้านอยู่ท่าน
อ๋อ อันนี้ป้าขายตัวไหนก่อน
หื
ป้าขายตัวไหน
สามแสนแปด
สามแสนแปดครับนี่ฮะ ป้าเขาบอกว่าขายสามแสนแปดนะครับทุกคน ถ้าใครที่สนใจก็ มาต่อรองคุณป้าได้เลยนะครับ มาคุยมาดูรถก่อน มาดูรถตามาดูรถด้วยตาของท่านเองนะฮะ ถามว่าผุมันมีผุตรงไหนบ้าง ผมเห็นมีจุดเดียวเองครับ ก็คือ
เดียวฮะละ
ตรง
นั่นแหละ
แขนลุง
นี้นะ
แขนเหี่ย
เพราะว่าแขนแขนแขนเหงื่อ
เหี่ย
อ่าถูไปถูมาสังเกตรถไถทุกคันจะเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
ไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้สองข้างนี่แหละ
เออนั่นแหละ
ข้างซ้ายจะไม่เป็นนะครับ เพราะว่าทางซ้ายทางมือทางซ้ายเนี่ยเขาจะจับพวงมาลัย
เพราะว่าอันนี้มันเหี่ยออกเข็ม
เนี่ยตัวขนาดรถแปดปีนะ ถ้าเป็นรถนานๆจริงๆแล้วมันจะไปหมดแล้วครับ สีไปหมดแล้ว แต่นี่ยังอยู่เดิมฮะโอ้ตอนนี้
คนแก่ครับ
คนแก่ขับเลยลุงขับเองเลยเหรอ
อืม
มีใครมาจับเลยตัวเนาะ
มี
มี
อ่า
มีสารวัตรซิดท่าน
ใหม่ๆมี สารวัตรซิด
อ่า
ปีหนึ่ง ที่นี่ลุงก็กลับมาบ้านทุกทีอยู่กรุงเทพ
มาช่วย
อ๋อ
ทุกทีวิ่งย้ายสมบัติอยู่กรุงเทพ
หลังจากนั้นก็ครับคนเดียวมาตลอด
จ้ะ
ทำมาตลอด
อืมอ่ะครับทุกคนถ้าใครสนใจก็ มาดูรถได้นะครับ ที่ บ้านหาดงิ้วอ่า
หาด
หมู่อย่างก่อนดิ
มูซี
หมู่สี่ตรงหาดงิ้วนะครับ
เลยสะพานข้าม
อ่ามาไม่ถูกก็เดี๋ยวโทรติดต่อผมได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับ ทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ